นี่ทุกคนเคยเป็นกันไหม ขับรถกลางคืนมองทางไม่ค่อยเห็น ต้องคอยเพ่งสายตาตลอดทาง เป็นเพราะอะไร เราไปหาคำตอบกันดีกว่า วันนี้เลยเดินทางมาที่ศูนย์บริการ Bankkin ที่ดูแลด้านระบบไฟรถยนต์ ที่นี่เขาเชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรง ทำมาแล้วกว่า สิบหก ปี พอเดินเข้ามาก็จะมีห้องรับรองนั่งรอแอร์เย็นสบาย จะนั่งหรือจะนอนก็ได้ ใครที่มาร้อนๆเขาก็มีน้ำให้ดื่มระหว่างนั่งรอด้วยนะ เสร็จแล้วพี่ช่างก็เอารถเราเข้ามาที่อุโมงค์วัดแสง เรียกให้เรามาดูแสงไฟหน้ารถเราว่ามีปัญหาอะไรตรงไหน สำหรับเรานะ พี่ที่ดูแลเขาบอกว่ารถของเราเป็นโคมแบบจานฉาย หลอดไฟฮาโลเจนที่เป็นแสงสีส้มๆ เหมือนรถรุ่นเก่าๆ เพื่อนๆลองดูว่าไฟหน้ารถเพื่อนๆเป็นแบบนี้ไหม ถ้าเป็นแบบเราอาจจะทำให้มองไม่เห็น เพราะพี่ๆเขาบอกว่าโคมแบบนี้ไฟฟุ้งกระจาย ไม่จับพื้นถนน ถ้าระดับไฟสูงไป อาจทำให้แยงตารถคนอื่นด้วยนะ และหลอดไฟแบบนี้ยังมีความร้อนสูงอีกด้วย เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามองทางไม่ค่อยเห็น เพราะไฟหน้าไม่สว่างเพียงพอ หลังจากนั้นก็จะมีการเทสค่าแสง รถของเราเป็นรถรุ่นใหม่เลยได้ค่าแสงประมาณ ห้าร้อย ลัก แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์พอใช้ ซึ่งมันยังไม่เพียงพอ พี่ๆเลยแนะนำวิธีการแก้ไขโดยมีการเปิดไฟเทสให้ดูว่าแสงที่สว่างและเพียงพอต่อการใช้งานนั้นเป็นยังไง เขายังมีสินค้าให้เลือกมากมายว่าสินค้าไหนที่สว่างและตอบโจทย์การแก้ไขของเราได้ เพื่อนๆคนไหนมีปัญหาแบบเราอยู่ลองมาปรึกษาที่นี่ดู พี่ๆใจดีทุกคนให้ความรู้กับเรามากว่าปัญหาเป็นอะไรต้องแก้ไขยังไง ใครที่สนใจลองทักไปหาพี่ๆได้ตามเพจนี้เลย ที่นี่เขามีแคมเปญเทสแสงไฟฟรีอยู่ตอนนี้ รีบเลย